อ้าว สวัสดีท่านผู้ชม เออมื้อนี้ยังง้อเบิ่งพ่อใหญ่มื้อนี้ว่า เขียดอีโม่ บ้านพี่น้องหลายบ่เขียดโม่ <laughs> บ้านพ่อใหญ่หลายอยู่ บ่แม่นเขียดเลี้ยงนี่เขียดไต้ เพิ่นหน้านี้บางคนก็ไต้นำเขาเจ้าเอาน้ำลงหน้าปัง บางคนก็ไปไต้นำเขาเจ้าไถไร่ปลูกอ้อยเนี่ย ไถใหม่ๆดินเขียดมันสิออกมา หากินกลางคืน เขาไปไต้ได้มื้อละสองโลสามโลซุมื้อซุมื้อ ขายก็โลร้อยกว่า <laughs> ขาย ได้ซุมื้อผู้ไต้ไต้เก่งอีหลีนี่ ป๊าดโธ่ บ้านพี่น้องหลายบ่ พู้นล่ะโอ้ยมันทำนี่เด้บ่เอาไว้เบิ่งเบิดเด้เพิ่นได้หลายถุงอยู่เพิ่นสิหาขายอยู่ <laughs> ไปเบิ่งถุงหนึ่ง เฮ็ดให้กินเขียดโม่มันสิแซ่บ เดี๋ยวมึงดู สองถุงพู้นล่ะ <laughs> เอามาให้เบิ่งอีกละสองถุง ตัวใหญ่นี่บางคนก็สิมักต้มนี่เนาะ ผู้ใหญ่นี่มักต้มว่าตัวใหญ่
ขอนแก่นที่เอ็ดนั่นเอาไปท่วมหัวเขาตก
เออ ผู้ใหญ่มักต้ม ต้มมีใหญ่ตัวใหญ่ต้มใส่บักใบบักใส่บักขามเปียกเฮาใส่บักขาม อุ้ยน้ำขาวมันผ่านเงาขาวขามเขาขาวต้มสดอุ้ยมันแซ่บซะ บางคนก็มักหมกบางคนก็มักอ่อม แต่ว่าแซ่บอีหลีกินอีบ่เป็น คือเฮ็ดทุ่งแห้งทอดตากแดดนี่ล่ะ <laughs> มันแห้งมาทอดอุ้ย กินอีบ่เป็นซุมันเปียงซุมันเปียงมีแต่ก็หมด <laughs> โอ้เมนูเฮาถนัด ตามต้องการ เขียดให้ได้กินแซ่บหมด แม่นบ่พี่น้องเมนูหยังก็แซ่บ สิอ่อมสิต้มสิคั่วสิหมก สิปิ้ง เอ้เมนูเขียดเฮ็ดได้ทุกอย่างแซ่บหมดทุกอย่าง โอ้ย ซื้อโลหนึ่งนี่ แต่ครอบครัวบ่หลายกินจนเปิด <laughs> จักหมกจักปิ้งจักอ่อม อู้
มันได้หลายเนาะ
เออได้หลาย ซื้อแนวกินเกินคุ้มนี่คือเขียดนี่ ได้กินหลายคาบ ป่นก็ได้อ่อมก็ได้หมกก็ได้ค่อยยอมกินอยู่นี่ล่ะ โลหนึ่งครอบครัวบ่ใหญ่ได้กินบอกโอ้เห็นหน้าเขียดจนเปิดเขียดพุ่นละ <laughs> เห็นหน้าเขียดพออยากกากพุ่นละ มันได้หลายมันได้กินหลายคาบเทียบเทียบฟักยังไม่ได้กินหลาย เมื่อซื้อเนี่ยซื้อหยังได้กินคาบเดียว ซื้อเขียดได้กินโดน ทั้งบ้านนี่ทั้งบ้านพี่น้องหลายบ่ บ้านผู้ใหญ่หลายอยู่ หลายแต่พอผู้หลายได้ผู้ไปไต่ได้ยังไงผู้ไต่บ่ได้คือผู้ใหญ่ไปไต่ก็บ่ได้กินดอก <laughs> หนึ่งบ่ทนสองตาบ่ดี ผู้ล่ะหน้าปังเอาน้ำลงหน้า แล้วเจ้านี่มันว่าไปหาไต่น้ำไห้อ้อยมันนะเจ้าไถปลูกอ้อยไปหาไต่เอาขึ้น ป้าดถูกคนละพูด เก่งเก่งขาดได้ซุมือเด้ไต่ได้ซุมือ มันสิบ่ได้ซุคนเด้ไปไต่ก็ได้ <laughs> ความทนบ่คือกัน